ถึงตอนนี้ชกมวยมากี่ไฟต์แล้วครับ
ถ้าตั้งแต่เด็กเลยนะครับประมาณ200กว่าไฟ
200กว่าไฟต์
ครับผม 200
ไฟต์แรกที่ไหนครับ
ตามชายหาด
ตามบาร์ด้วยเหรอ
ไม่มีค่าตัว
จริงป่ะ
ต่อยเดินได้ทิปฝรั่งครับ
ต่อยจริงๆเหรอ อืม
ต่อยทิปอายุ7ขวบ
จริงป่ะ
ครับ
ได้ไปกี่บาทวันนั้น
ได้700
700โอ้โหเยอะนะ
ได้700ครับ
แสดงว่าต่อยมันแต่เด็กเลยเด็ก
ครับผมเตะนอกยกแรก
จริงป่ะ
ครับผม
โอ้โห
ได้ทิป 700 ตั้งแต่เด็กเลยครับเป็นมวยซ้ายเราอาศัยอาวุธหนักเลยชนะมาเขาน่าจะอายุ4ขวบแล้วผม7ขวบ
เป็นมวยซ้ายมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะ หนักไว้ก่อน โอ้โหไฟแรกก็700แล้ว
<laughs> ครับผม
ติดใจแน่นอนมีค่าขนมบานเลย
ครับผม ครับ
ซ้อมมวยหนักขนาดนี้ใช้ร่างกายหนักมีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
มันมีแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้ผมแบบท้อแล้วเหนื่อยแล้ว
อือฮึ
ไม่ได้เหนื่อยฟรีเวลาเหนื่อยแล้วผมมีเป้าหมายผมรู้ว่าผมเหนื่อยที่ผมเหนื่อยเนี่ยผมได้อะไร
ครับ อ่าฮะ
เหนื่อยแล้วข้างหน้าผมเวลาผมทำสำเร็จแล้วผมได้อะไรอย่างเงี้ย
เงินค่าตัวอย่างนี้ก็มีส่วนแน่นอน
มีแชมป์ มีส่วนครับเงินค่าตัว แชมป์
ปัจจุบันค่าตัวประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
ไฟหน้าก็ประมาณ6มั้ง
6 ล้าน6 ล้านเหรียญจริงไหมเนี่ย
<laughs> ประมาณครับประมาณ
โอ้
ตอนเด็กๆกับผมอะผมฝันนะแค่ฝันนะตอนเด็กอะ10ขวบเนี่ย
อืม
ค่าตัว 50,000 แชมป์เส้นหนึ่งก็สบายใจแล้วก็ถือว่าถึงฝันแล้วเพราะเมื่อก่อนผมต่อยมวยอายุ13
อ่า
13 14ก็ค่าตัวเข้ากรุงเทพก็ 5-6 พันประมาณ 10,000ก็ขึ้นมาเรื่อยที่ใจ
ขึ้นไปเรื่อยๆจนตอนนั้นก็เป็นมวยแสนอะมวยเงินแสน
มวยเงินแสนในประเทศไทยถือว่ายากมาก
ถือว่าเยอะมากแล้ว
ใครได้เป็นมวยเงินแสนถือว่ามีชื่อเสียงเลย
ค่าตัวก็ดีตอนนี้แชมป์ก็ได้มาแล้วอนาคตครับอยากได้อะไรบ้างเป้าหมายคืออะไรฮะ
ตอนนี้มีเป้าหมายคืออยากได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งครับ
คิกบ็อกซิ่งโอเคต้องผ่านใครครับ
ครับ ชิงกิอาราซอฟครับ
ชิงกี้คนนี้ไม่ธรรมดา
สุดยอดครับเขา
คนชื่นชมทั่วโลกว่าฝีมือคนนี้แบบว่ายอดเยี่ยมมาก
สุดยอดสุดยอดเก่งเก่งเก่งครับพอดีว่าต่อยวันนั้นได้ต่อยวันเดียวกัน
นะฮะ อือหือ
ได้เห็นโค้ชได้เห็นการซ้อมของเขาโอ้เขาระดับโลกจริง
จากที่ชกมวยมามีไฟท์ไหนที่เรารู้สึกว่ามัน ผิดหวังมากที่สุดไหม
ก็คงเป็นไฟท์ที่โดนต่อยจับแพ้ที่จีนเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
คือว่าประมาทแล้วก็ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างแล้วคู่ชกก็เก่งทางด้านคิกบ็อกซิ่งมากแล้วเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านคิกบ็อกซิ่งเลย
ซึ่งเรา
เสียเปรียบหลายอย่างน้ำหนักด้วยอะไรด้วยแล้วคิดหลงตัวเองทะลงตัวคิดว่าตัวเองเก่งแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องซ้อมก็ได้
ตอนนั้นมีชื่อแล้ว
ใช่ครับ
เหมือนประมาทคู่ต่อสู้
ประมาทครับ
หลังจากนั้นไปมันทำให้เราเปลี่ยนอะไรบ้างในชีวิต
ก็ ตอนจากนั้นมาก็นอนคิดแบบคิดมากอ่ะผมเป็นคนที่เวลาแพ้แล้วผมคิดมากผมก็คิดแบบ ต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วจะไม่ประมาทไม่ว่าจะต่อยกับใครก็ประเมินให้เขาสูงกว่าเราไว้ไม่อยาก
อืม ดี
เป็นแบบนั้นอีกแล้ว
ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตอย่าง
บทเรียนที่ดีมากๆครับประสบการณ์ครั้งใหญ่เลย
ไฟต์ต่อไปเจอซูเปอร์บอลซึ่งเป็นรุ่นพี่เราหลายปีอยู่
ครับผม
พอจับมาชนกันก็บอกว่านี่เป็นแมตช์ที่โอ้โหแทบจะหยุดโลกเลยฮะทุกคนพร้อมดู
ครับ
อยากจะเชียร์ให้เป็นมวยที่สนุก
อืม
กับการป้องกันแชมป์ในครั้งนี้นะฮะสำหรับคุณบอลเนี่ยอยากจะพูดอะไรกับซูเปอร์บอลไหมครับ
ครับ เดี๋ยวเจอกันครับพี่
<laughs> แล้วอีกหนึ่งคนที่สำคัญในชีวิตก็คือคุณพ่อนะที่คอยให้การสนับสนุนมาตลอดครับคุณพ่อมาดูทุกไฟท์ไหม
ครับผม พ่อจะมาดูตอนที่ต่อยไทยถ้าต่างประเทศไม่ดูดูทีวีเอามาดูไฟมาดูต่อยไทยมาดูทุกไฟครับ
มีอะไรที่อยากจะพูดกับพ่อเป็นพิเศษไหม
ไม่มีอะไรจะพูดกับพ่อหรอกครับแต่ว่าผมกับพ่อเนี่ยมองตาก็รู้ใจกันแล้วเราอยู่กันมาทั้งชีวิตแล้วครับเรารู้กันรักอยู่แล้วไอ้รักอะ
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ OnedaywithMATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ MONO29 กันนะครับ